บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวัน สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่ยี่สิบเดือนมกราคมในหัวข้อเรื่อง เรียกหาพระเจ้า และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏใน พระธรรม สดุดีบทที่ยี่สิบห้าข้อสิบหกถึงข้อยี่สิบสองนะครับ พระธรรมสดุดีบทที่ยี่สิบห้าข้อสิบหกถึงข้อยี่สิบสอง ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า ขอพระองค์ทรงหันมายังข้าพระองค์ และมีพระกรุณาต่อข้าพระองค์ เพราะข้าพระองค์ว้าเหว และเป็นทุกข์อยู่ ขอทรงบรรเทาความยากลำบากในใจของข้าพระองค์ ขอทรงนำข้าพระองค์ออกจากความทุกข์ใจของข้าพระองค์ ขอทรงพิจารณาความทุกข์ยาก และความยากลำบากของข้าพระองค์ และทรงยกบาปทั้งสิ้นของข้าพระองค์เสีย ขอทรงพิจารณาว่า คู่อริของข้าพระองค์มีมากเท่าใด และเขาเกลียดชังข้าพระองค์ด้วยความเกลียดอย่างทารุณสักเพียงใด ขอทรงระแวดระวังชีวิตของข้าพระองค์ และช่วยกู้ข้าพระองค์ ขออย่าให้ข้าพระองค์ได้รับความอาย เพราะข้าพระองค์ ลี้ภัยอยู่ในพระองค์ ขอให้ความสุจริต และความเที่ยงธรรมสงวนข้าพระองค์ไว้ เพราะข้าพระองค์รอคอยพระองค์อยู่ ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงไถ่อิสราเอลออกจากความยากลำบากทั้งสิ้นของเขา คุณผู้ฟังครับ ในคำอธิบายเพิ่มเติมของพระธรรมสดุดีบทที่ยี่สิบห้า บอกไว้แค่เพียงว่าดาวิดเป็นผู้แต่ง ไม่มีอะไรเป็นเบาะแสถึงเหตุการณ์ที่เป็นต้นเหตุที่มาให้เกิดการเขียนขึ้นนะครับซึ่งต่างจากพระธรรมสดุดีบทอื่นๆของดาวิดจากเนื้อหาของบทกลอนนักวิชาการบางคนบอกว่าอาจเป็นช่วงเวลาที่ดาวิดถูกซาอูลหรืออับซาโลมไล่ล่า แต่จากลักษณะของสดุดีซึ่งมีกลิ่นอายแห่งการสำนึกในความผิดบาปบางคนจึงมองว่าอาจเขียนภายหลังจากที่ดาวิดทำบาปเรื่องนางบัตเชบา แต่ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ใดก็ตามพระธรรมสดุดีบทที่ยี่สิบห้าเป็นการคร่ำครวญของบุคคล ซึ่งต่างจากการคร่ำครวญของชนชาติ มีคุณลักษณะหลักก็คือเป็นกลอนเชื่อมตัวอักษร โดยแต่ละข้อจะเริ่มต้นด้วยตัวอักษรที่เรียงตามลำดับ ในภาษาฮิบรูลักษณะดังกล่าวเป็นวิธีเขียนบทกวีในภาษาฮิบรูที่น่าจะมีจุดมุ่งหมายนะครับเพื่อให้บทเพลงสดุดีเป็นที่จดจำได้ง่ายยิ่งขึ้น ลักษณะพิเศษเดียวกันนี้พบได้ในพระธรรมสดุดีบทต่างๆนะครับ คุณผู้ฟังครับ ในหนังสือที่ชื่อว่ารับอุปการะตลอดชีวิต เขียนโดยดอกเตอร์รัสเซลมัวร์ นะครับเขาได้เล่าถึงการเดินทางของครอบครัวของเขาไปยังสถานที่เลี้ยงเด็กกำพร้าเพื่อรับการอุปการะเด็กคนหนึ่งนะครับ ขณะที่พวกเขาเข้าไปยังสถานรับเลี้ยงเด็กนั้นที่นั่นเงียบอย่างน่าใจหายเลยทีเดียวเด็กทารกในเปลไม่ร้องไห้เลยไม่ใช่เพราะพวกเขาไม่ต้องการอะไรแต่เพราะพวกเขาเรียนรู้ว่าไม่มีใครใส่ใจพอที่จะตอบสนองต่อพวกเขา คุณผู้ฟังครับหัวใจของผมเจ็บแปลบเมื่อได้อ่านข้อความเหล่านั้นผมจำได้ถึงคืนแล้วคืนเล่าเมื่อลูกของเรายังเล็กผมกับภรรยาหลับสนิทและต้องสะดุ้งตื่นเพราะเสียงร้องของพวกเขาพ่อครับผมไม่สบาย หรือว่าแม่หนูกลัว เราคนใดคนหนึ่งจะต้องรีบลุกไปยังห้องนอนของพวกเขาเพื่อพยายามอย่างเต็มที่ที่จะปลอบโยนและดูแลพวกเขาความรักที่เรามีต่อลูกๆทำให้พวกเขาร้องขอความช่วยเหลือจากเรา คุณผู้ฟังครับ ในพระธรรมบทเพลงสดุดีจำนวนมากมายหลายบทนั้น เป็นการร้องไห้หรือการคร่ำครวญต่อพระเจ้า ชนชาติอิสราเอลคร่ำครวญต่อพระองค์เพราะพระองค์ทรงมีความสัมพันธ์ส่วนตัวกับพวกเขา นะครับ คนเหล่านี้คือชนชาติที่พระเจ้าทรงเรียกว่าบุตรหัวปีของพระองค์ และพวกเขากำลังทูลขอพระบิดาของพวกเขาให้ตอบสนองตามความสัมพันธ์นั้น ความเชื่อมั่นจากใจจริงเห็นได้ในพระธรรมสดุดีบทที่ ยี่สิบห้า ที่ว่าขอพระองค์ทรงหันมายังข้าพระองค์ และมีพระกรุณาต่อข้าพระองค์ ขอทรงนำข้าพระองค์ออกจากความทุกข์ใจของข้าพระองค์ คุณผู้ฟังครับ เด็กๆจะร้องไห้หากพวกเขามั่นใจว่าตนเองได้รับความรักจากผู้ที่ให้การดูแล นะครับพระเจ้าประทานเหตุผลให้เราเรียกหาพระองค์ได้ในฐานะผู้เชื่อในพระเยซูและลูกของพระองค์ พระองค์ทรงสดับฟังและทรงห่วงใยก็เพราะความรักอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่มีต่อเรา และสำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านลองใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่า คุณรู้สึกสนิทใจแค่ไหนที่จะ ร้องเรียกหาพระเจ้า และเพราะเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น และวันนี้ คุณจะคร่ำครวญต่อพระองค์ในเรื่องใดบ้าง และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่องค์พระบิดาเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์พระองค์เจ้าข้า ขอบพระคุณพระองค์อย่างมากมายเหลือเกินสำหรับความสัตย์ซื่อของพระองค์ที่ทรงสดับฟังเสียงร้องของข้าพระองค์และทรงดูแลข้าพระองค์ในทุกๆวัน อธิษฐานขอขอบพระคุณพระองค์และสรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการติดต่อมายังสำนักงานของเราผ่านช่องทางดังนี้ จดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวันตู้ปนสามสิบห้าปนฝหัวหมากกรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และสอบถามพูดคุยเพิ่มเติมผ่านทางโทรศัพท์ได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก เจ็ด และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับหมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไป ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะครับขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
เมื่อมีปัญหาอย่าตกใจ พระเจ้าทรงชิดใกล้ ยามความลำบากดังภูผา พระองค์ทรงช่วยได้ พายุชีวิตแม้มืดมัว จะทรงช่วยพ้นภัย ยามทุกข์และโศกเศร้าสุขฝืน ทรงปลอบประโลมใจ เมื่อทรงรับเอาภาระทั้งโล กไว้ ด้วยความเต็มพระทัย ใจฉันนั้นรู้จะอุ้มชู ท่านไว้ตลอดไป เมื่อมีปัญหาอย่าตกใจ พระเจ้าทรงชิดใกล้ ยามความลำบากดังภูผา พระองค์ทรงช่วยได้ พายุชีวิตแม้มืดมัว จะทรงช่วยพ้นภัย ยามทุกข์และโศกเศร้าสุดฝืน ทรงปลอบประโลมใจ เมื่อทรงรับเอาภาระทั้งโลกไว้ ด้วยความเต็มพระทัย ใจฉันนั้นรู้จะอุ้มชู ท่านไว้ตลอดไป เมื่อทรงรับเอาภาระทั้งโลกไว้ ด้วยความเต็มพระทัย ใจฉันนั้นรู้จะอุ้มชู ท่านไว้ตลอดไป ตรัสว่าจง มาหาเรา คนที่อ่อนเหนื่อยล้า จะให้ พักผ่อน สบาย เมื่อมีปัญหาอย่าตกใจ พระเจ้าทรงชิดใกล้ ยามความลำบากดังภูผา พระองค์ทรงช วยได้ พายุชีวิตแม้มืดมัว จะทรงช่วยพ้นภัย ยามทุกข์และโศกเศร้าสุดฝืนทรงปลอบประโลมใจ เมื่อทรงรับเอาภาระทั้งโลกไว้ ด้วยความเต็มพระทัย ใจฉันนั้นรู้จะอุ้มชู ท่านไว้ตลอดไป เมื่อทรงรับเอาภาระทั้งโลกไว้ ด้วยความเต็มพระทัย ใจฉันนั้นรู้จะอุ้มชู ท่านไว้ตลอดไป ใจฉันนั้นรู้จะอุ้มชู ท่านไว้ตลอดไป ใจฉันนั้นรู้จะอุ้มชู ท่านไว้ตลอดไป